สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งกัน มัลเบอรี่หลังบ้านครับ นี่ครับ หม่อนครับ ออกอีกแล้วครับพี่น้อง สิได้เก็บไปขายอีกแล้วครับ พุ้นนะครับ โอ้ เบิ่งดูครับ มื้อนี้สุกดำเป็นหลายเลยล่ะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง พุ้นนะครับ มาเบิ่งนำกันครับ ป๊าดติโธ่ ดกครับ บ่คิดว่าเพิ่นจะสุกหลายปานนี้เนาะครับ มื้อนี้ สงสัยอากาศอุณหภูมิได้บ่นี่ พุ้นนะครับ บ่าวเบี้ยวก็สิเก็บแล้วครับบัดนี้ เก็บแพ็คไปขายครับ ถ้าเฮาบ่เก็บเพิ่นหล่นถิ่มน่ะ หล่นนั่นลงพื้นนะครับ พุ้นนะครับพี่น้อง หล่นแล้วก็เหี่ยวแห้งไปซื่อๆนะครับ บ่ได้มีรายได้อิหยังเลยเนาะครับ ถิ่มไปซื่อๆ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวสิเก็บเนาะครับ เก็บแพ็คไปขายคือเก่านำบ้านแหละครับ ได้จักกล่องก็บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้อง คันสิกินก็บ่ไหวดอกนะครับ ดก <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเอาไปกินนำกันนะครับ มัลเบอรี่นะครับ นี่แหละ ให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามกะต้นหลังบ้านนั่นบ่าวเบี้ยวนี่แหละครับพี่น้อง มาเก็บเอาโลดนะครับ <laughs> พี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ บ่าวเบี้ยวก็อยากถ่ายให้เห็นมันบรรยากาศ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาก็ 2 ปีแล้วเนาะครับ มีปีนี้แหละครับ ที่ว่าเพิ่นออกแบบ โอ้ ออกคักอีหลีครับ พุ้นครับ ได้ผลผลิตดีขนาดเลย ใบเพิ่นนี่ก็ไว้ต้มใส่อันไก่นะครับ ต้มไก่ ใบหม่อน ใบหม่อน เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะบัดนี้ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาได้ครับ บัดนี้ครับ เก็บอันนั้น หม่อนอันนำกันเนาะครับ มัลเบอรี่บ่ คือมันเบอรี่ซั่นนะครับ เพิ่นก็เอิ้น <laughs> บ่าวเบี้ยวก็เอิ้นผิดเอิ้นถูกเด้อครับ ผิดๆ ถูกๆ เราเก็บแล้วนี่ ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะครับพี่น้อง มื้อนี้มันสุกคักครับ ถ้าเฮาบ่เก็บก็หล่นลงพื้น พุ้นนะครับ ที่มันหล่นลงไป อันนี้ยังสดๆอยู่เลยนี่ เดี๋ยวไปล้างก็ได้แล้ว มาเด้อครับพี่น้อง มาเอามัลเบอรี่ไปกินนะครับ กินไปทานนำกันนะครับ โอ้ นะครับ เพิ่นออกคักครับปีนี้ เพราะว่าตรงนี้อันนั้นอยู่ใกล้ก๊อกน้ำพร้อมนะครับ สงสัยเพิ่นได้น้ำเต็มที่บ่ปีนี้ เพราะต้นเพิ่นก็ใหญ่ขึ้น ออกอันก้านเต็มที่แล้วเนาะครับ เพิ่นก็เลยได้ออกผล เก็บแฮงบ่ได้ หล่น หม่อน บ่าวเบี้ยวไปขาย ขายหยังล่ะ ขายบักหม่อนครับ <laughs> โอ้ย แม่นหยังน้อล่ะบักหม่อนนะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้เด้ครับ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ค่อยเห็นอันหมากมันเนาะครับ หม่อน ผู้เฒ่าผู้ลางคนมันก็บ่รู้เนาะ อันนี้บ่าวเบี้ยวก็เลยว่า ลองซิมเบิ่งนะครับ ลองเอาไปซิมเบิ่ง กำลังอยากให้พี่น้องเพิ่นซิมเบิ่งก่อนเนาะครับ แซ่บเพิ่นก็ให้เพิ่นซื้อ โอ้ อันใดจั่งซี้ครับพี่น้อง งามเลย เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเบี้ยวสิเก็บแต่หน่วยสุกๆเลยครับ หน่วยออกดำๆเลย ให้พี่น้องเพิ่นได้แซ่บๆหวานๆแล้วมัน ปีนี้ทำเงินได้ประมาณสองรอบแล้วก็ประมาณนั้น 600-700 แล้วนะครับพี่น้อง หม่อนต้นนี้สร้างรายได้ให้บ่าวเบี้ยวประมาณ 600-700 แล้วเนาะครับ ผมก็ได้ผลผลิตนำเพิ่นนี่แหละครับ ช่วงหน้าแล้งบ่าวเบี้ยวก็สิตอนง่าเพิ่นแหน่ แล้วก็เพิ่มน้ำเพิ่มปุ๋ยให้เพิ่นแล้วครับ มันใส่ปุ๋ยธรรมชาติเฮานี่ละ ปุ๋ยไอ้ฝุ่นเฮานี่เด้อครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวสิใส่แต่ปุ๋ยฝุ่นมันละ ต้นผักอยู่บ้านบ่าวเบี้ยวสิใส่ปุ๋ยฝุ่น ดกครับนี่ นะครับพี่น้อง แสงนี่ นะครับ เอามัลเบอร์รี่ไปกินนะครับพี่น้อง โอ้ย พู้นนะครับ จนลากพื้นพู้นเลยนะ ดกหลาย อันใดบ่งามบ่าวเบี้ยวก็คัดออกนะครับ บ่เอา เอาอันงามๆให้พี่น้องเพิ่นได้เอาไปกินแซ่บๆ ผู้ซื้อก็ภูมิใจ ผู้ขายก็นั่นเนาะครับ ผู้ขายก็ภูมิใจ ผู้ซื้อเพิ่นก็ได้รับกินของดีๆ นะครับ คันเอาอันบ่ดีไปก็ พี่น้องเพิ่นกินไปก็สิว่ามันเน่ามันแมงเนาะครับ ก็อยากให้เพิ่นได้กินของดีๆ นำเนาะครับ โอ้ ใช้เวลาอยู่ครับ ต้องได้คัดแยกไปพร้อม แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บจะเข้ากันมา ครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่แหละครับ หลังจากที่บ่าวเบี้ยวไปเก็บมา โอ้โห เขียวหมดเลยครับ ล้างอะไรอย่างดีครับ มือเลยบ่ออกนะครับ เดี๋ยวไปแพ็คใส่กล่องเนาะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอามือจับเลยนะครับ บ่าวเบี้ยวก็ล้างอย่างดีแล้วล่ะครับ โอ้ ใส่เก็บอันแล้วนะครับ ใส่สีหลายๆ เลยครับมื้อนี้ โอ้ กะละมังหนึ่ง ที่ไหนบ่งามก็คัดออกนะครับ ปึ๊บ พี่น้องเพิ่นได้ชิมหลายๆ เลย นี่กล่อง ตั้งได้ปิด แพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาไปเลาะขายคือเก่าล่ะครับ ในบ้านเฮานี่ บ่าวเบี้ยวอัดแน่นๆ เลยครับ พี่น้องเพิ่นได้หลายๆ เลย กล่องละ 10 บาทครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวจะขายกล่องละ 10 บาทนะครับ คันลางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็สามกล่อง 20 จั่งซี้ก็มีครับ <laughs> สามกล่อง 20 บ่าวเบี้ยวก็ขายครับ ให้พี่น้องเพิ่นเลย ครับ ขายนำบ้านเนาะครับเนาะ ขายแพงก็บ่ได้ เราก็ขายราคา โอ้ แต่ปีนี้ดกขนาดครับ บ่าวเบี้ยวคิดว่าน่าจะได้ขายอีกหลายรอบด้วยนะครับ สองสามรอบแล้ว ส่วนหมดต้น เพิ่นก็ยังแดงเต็มต้นอยู่นะครับ เก็บลงมาตั้งหลาย โอ้ แต่ว่ามื้อนี้นี่ มีตัวนี้นี่ครับ สุกๆ เลยครับพี่น้อง หวานเลยเนี่ยนะครับ นี่สุกๆ สิ บ่าวเบี้ยวก็เก็บไปพร้อม เก็บกินไปพร้อมครับ <laughs> มีความสุขดีเลยนะครับ กินไปพร้อม เก็บใส่นี่ไปพร้อมนะครับ บ่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะมันเป็นของเจ้าของ ปึ๊บ นี่แหละครับ ก็พอมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ ไปครับ หาไปนะครับ นำบ้านเฮา แดงหลายบ่าวเบี้ยวก็จะคัดออกนะ ได้บ่งามคัดออก พี่น้องเพิ่นได้แต่หน่วยตึงๆ เลย อัดแน่นๆ เลย กล่องละ 10 บาท กำลังงามนะครับ 10 บาท บ่าวเบี้ยวว่า บ่หลายบ่หน่อยนะครับ บ่น้อย กล่องพอดี กล่องละ 10 บาท พอดีกิน มันนี่สุกคัก คัดออกนะ ใส่เต็มๆ ไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คกันนะครับ เดี๋ยวถามเบิ่งกันนะครับ ว่าได้จักกล่อง นั่นแหละครับพี่น้อง มานี่แพ็คแล้วละครับ เดี๋ยวเอาไปขายกันเนาะครับ บ่าวเบี้ยวนับได้แล้วนะครับ นับไปละ 31 ถุงนะครับ ไอ้ 31 ถุง รวมกับถุงกับกล่องพร้อมนะครับ ตัวที่ว่าเบี้ยวแพ็คไว้นี่ครับ กล่องกล่องละ 10 บาทด้วยกันครับ เป็นถุงบ่าวเบี้ยวจะขายถุงละ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ อย่างหนึ่งก็จะขายถุงละ 10 บาท หรือว่า 15 บาทนะครับ เพราะมันหลายกว่าตัวกล่องอยู่นะครับพี่น้อง รวมแล้วก็ได้ 31 ถุง รวมหมดนะครับ ได้ 31 นะครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวแพ็คใส่ถุงพร้อม กล่องบ่พอครับ เดี๋ยวใส่ถุงนั่นไปนำ นั่นแหละครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมนี่นะครับ มัลเบอรี่นะครับ แล้วก็มาแพ็คใส่แล้วก็ไปขายเนาะครับ สร้างรายได้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ พอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวจะเอาไปขายแล้วครับ บัดนี้ ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ